ออกคันใหม่ พ่อกะมอง แม่กะมอง เฮ็ดจั่งใดดีล่ะพี่น้อง คือสิได้คันเดียวบาดเนี่ย บ่เป็นหยัง ความสุขของผู้เฒ่า จัดไปแล้วล่ะบัดนี้ ขออย่างเดียวครับ อย่าหลงกันเด้อบาดเนี่ย ไป ยิ้มออกแล้ว หนึ่งคัน
เพราะมีเบรกหน้าเบรกหลังไงเฮีย
ครับ
เบรกไม่อยู่แล้วก็จำเบรกหน้าช่วยเบรกหน้ามันจะยึดดีกว่าสังเกตดู
ครับ
เขาตั้งมาเบาค่อยนานๆไป
อ๋อ แม่น
เพราะมีเบรกหน้าเบรกหลังไงเฮีย
ครับ
เบรกไม่อยู่แล้วก็จำเบรกหน้าช่วยเบรกหน้ามันจะยึดดีกว่าสังเกตดู
ครับ
เขาตั้งมาเบาค่อยนานๆไป
อ๋อ แม่น ถ้าเกิดเขาตั้งแฮงไปมันก็สิ
ตึงอะ มันตึงๆ มอไซค์ไม่ได้ไง
แม่นครับ เพิ่นขี่เบาๆ หนึ่งดอก เอาแบบพอได้แบบว่าเบรกจืดเบาๆ
แต่ส่วนใหญ่ก็ตกใจมือขวาอยู่แล้ว
ช่างเลยครับเนี่ย <laughs> ช่างมืออาชีพเลยครับ ของแท้
Wow.